สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแรนดอมนะคะ เกี่ยวกับความรักช่วงนี้ของคุณเป็นยังไงกันนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรนดอมนะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ขึ้นอยู่กับ Energy ของคนที่เข้ามาดูนะคะ ถ้าตรงก็คอมเมนต์บอกได้ ถ้าไม่ตรงก็เลื่อนผ่านนะคะหวานขออนุญาตสับไพ่นะคะ Energy ความรักช่วงนี้ของคุณผู้ฟังเนาะ เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ความรักของคุณ คนที่โสด อุ๊ย คนที่โสด คนที่โสดอยู่ความรักของคุณช่วงนี้เป็นยังไง จะได้เจอคนถูกใจไหม จะมีคนเข้ามาจีบไหม นะคะ 5 ใบเหมือนเดิม อนุญาตวางไพ่นะคะ คนที่โสดนะคะ มีคนชอบคุณนะ แต่คุณยังไม่สนใจอ่ะ คุณยังไม่สนใจ เพราะว่า บางคนนะคะ คิดเรื่องงาน คิดเรื่องครอบครัว คิดการหาเงินไปก่อนน่ะ ไม่สนใจเรื่องความรักสักเท่าไหร่ คนโสดนะคะ Energy วันนี้ จะยังไงอะ มีคนเข้ามาจีบนะคะ มีคนเข้ามาจีบเยอะ แต่ว่าตัวเองยังไม่ปักใจอะ ไม่ปักใจ เพราะว่าตัวเองยังต้องแบบ มีครอบครัวที่ต้องดูแล บางคนมีลูกที่ต้องดูแล มีครอบครัว มีพ่อแม่ที่ต้องดูแล เพราะฉะนั้นคนโสดอะค่ะ ช่วงนี้งานเป็นหลักนะคะ เรื่องความรักยังไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่เนาะ ต่อไปเรามาดู Energy ของคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ Energy ของคนที่มีคู่อยู่แล้วเนาะ เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ ถ้าอยากจะสื่อสารอะไรกับคนที่มีคู่ ช่วงนี้คะ เป็นไพ่แรนดอมนะคะ ดูไว้ เพื่อความบันเทิงเนาะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็แล้วแต่ Energy ของคนที่เข้ามาดูอีกทีนึง เหมือนที่หวานเกริ่นไปที่ต้นคลิปนะคะ ขอเลือกมา 5 ใบนะ ก็ 5 ขออนุญาตวางไพ่นะคะ โอ้ ขึ้นมาเหมือนเดิม อันนี้จริงๆ ทุกคนเห็นหวานสับไพ่ใช่ไหม ขึ้นมา คนมีคู่นี่คือดีมากๆ ถ้ามีเกณฑ์แต่งงาน ถ้าใครที่คบเป็นแฟนกันเนี่ย มีข่าวดีเลยนะคะ มีข่าวดีได้แต่งงานนะคะ มีครอบครัวที่สุขสันต์เนาะ คนที่มีคู่แล้วอะค่ะ และมีเกณฑ์ที่จะได้บุตรด้วยนะ มีเกณฑ์ที่จะได้บุตรด้วย ได้ร่วมสร้าง ครอบครัวไปด้วยกันนะคะ คนนี้จะเป็นคู่คุณนะคะ คือเหมือนกับแบบว่าช่วยกันสร้างอะค่ะ ช่วยกันสร้างครอบครัวมา คนนี้จะเป็น มีแบบจะมีงานแต่งงานเกิดขึ้นนะคะ จะมีงานแต่งงานเกิดขึ้นเนาะ ดีมากเลย Energy ของคนที่มีคู่นะคะ แต่งงานปุ๊บมีลูกปั๊บนะคะ แล้วก็ช่วยกันเป็นคู่สร้างคู่สมกันเนาะ ช่วยกันหาเงินหาทองนะคะ อนาคตร่ำรวย ใครที่ วางแผนจะแต่งงานแต่งได้เลยนะคะ แต่งได้เลยเนาะ โอเค เป็นไงบ้างคะ ตรงหรือว่าไม่ตรง ถ้ายังไงก็คอมเมนต์มาด้วยนะ ให้หวานทำคลิปแรนดอมไพ่ แนวไหนก็บอกมาได้เลยนะคะ request มาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังหวานนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หวานหน่อยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย